ณะนี้เลยครับท่านผู้ชมคือเอาดินมาใส่แล้วก็ทำเป็นแนวนอนให้ให้กิ่งเขาย้อยลงไปด้านล่างเงี้ยฮะ ให้กิ่งเขาย้อยลงไปด้านล่างแบบนั้นครับแล้วก็เขาจะเอ่อเป็นเป็นธรรมชาติอะเนาะเป็นธรรมชาติเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาตอนตอนเช้าตรงนี้ อ่าเราก็คือจะเห็นบรรยากาศลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เนาะก็คือเห็นแพงพวยเขาย้อยลงไปด้านล่างเพราะว่าพอเราจะไปยืนถ่ายรูปทางด้านโน้นเราก็คือจะเห็นแพงพวยนี่คือเป็นเอ่อเป็นย้อยลงไปทางด้านโน้นคือเป็นม่านเลยอะไรประมาณนี้ก็ก็หลากหลายสีที่เราที่เราเอ่อที่เราเพาะกล้ามาเอ่อสรุปแล้วคือไม่ว่าจะเป็นไม้ไม้ดอกแบบประเภทนี้คือจะต้องเอ่อขยับเขาเข้ามาเป็นแถวเป็นแถวชิดด้านในมาแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นเป็นกล่องโฟมเราจะจะต้องใช้วัสดุที่บางเบาเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่เป็นสะพานคือไม่ต้องไม่ต้องการรับน้ำหนักนะครับประมาณนี้ครับ เอ่อเอ่อจะเห็นไหมว่าจะเห็นได้ว่า เอ่อไม้ไม้ดอกไม้ดอกที่เรามีอยู่ก็คือบางบางต้นก็คือต้องเอ่อขาสูงแล้วก็คือปิดขาไว้ไม่ให้เห็นขาเนาะ เอ่อขาเรียวๆสวยๆก็คือไม่ไม่ให้เห็นเพราะว่าเราต้องการดอกอะไรประมาณนี้เอ่อสิ่งที่เราปิดก็คือปกปิดอยู่คือเอา เอาซอฟต์พาวเวอร์เอาธรรมชาติที่เรามีอยู่คือเอาก้อนหินนะฮะอ่าก้อนหินที่เรา ที่อยู่ในแปลงเรานี่แหละเวลาเราขุดดินมาเราก็เจอก้อนหินแล้วก็พอพอโดนฝนโดนอะไรแล้วคือดินออกไปแล้วเราก็เห็นหินลักษณะแบบนี้อยู่ที่นี่เยอะมากเลยครับเพราะว่าอยู่ในเอ่อถิ่นของเขาคืออยู่ที่นี่เลยอะไรเงี้ยก็เราก็เลยเอามาเป็นองค์ประกอบของการ การปลูกปลูกต้นไม้และจัดสวนอะไรเงี้ยครับอือฮึ เอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นต้นเทียนหยดเนาะเทียนหยดคือเอ่อเทียนหยดคือได้กิ่งมาปักชำเสร็จแล้วก็เอ่อมี ก็คือปลูกลงดินด้วยให้เขาโตด้วยแล้วก็ส่วนนี้ก็คือไปทำเป็นไม้กระถางที่ให้ไม่อยากให้เขาโตคือแบบแต่ว่าอยากให้เขามีดอกตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยคือแบบนี้เลยคือไม่ขาดดอกอะไรเงี้ยก็เลยต้องมาทำเป็นเอ่อเป็นไม้กระถางนะครับนะแล้วก็ต้องปรุงดินแต่ว่าต้องเพิ่มสารอาหารให้เขาปรุงดินให้เขาอะไรประมาณนี้ฮะบางอย่างเนาะอันนี้ก็คือแบบ ชอบชอบดอกสีสีเนี้ย <laughs> เขาดอกเล็กๆดีสวยดีนะครับแม่ครูครับ อ่าแล้วก็ถัดไปก็เป็น อ่าก็จะเป็นไม้อีกประเภทหนึ่งนะฮะเป็นเฟื่องฟ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นซากุระเนาะอ่าเหมือนดอกซากุระเลยครับสีนี้ก็คือสวยนะครับผม แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวก็ต้องจัดใหม่จัดที่ที่วางเขาหน่อยก็กิ่งก็ทับกันกับไม้ต้นอื่นอะไรเงี้ยก็กำลังออกดอกนะครับอ่ากระถางแต่ว่าดินนิดเดียวเองแต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มอะไรเงี้ยครับ เนาะอ่าขอบคุณสี่ล้านดวงตานะครับผมก็ เอ่อยามเช้าๆถ้าหากว่าถ้าหากว่ามุมนี้ มุมนี้ถ้าหากว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะอันนี้เป็นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเนาะทำไมต้องทำไมต้องวางกระถางทำไมต้องวางเอ่อเฟื่องฟ้าสาวิตรีไว้ที่ตรงนี้แล้วก็มีกิ่งหนึ่งที่เขาชี้โดเด่ขึ้นไปด้านบนคือสวยมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือถ้าหากว่าถ้าเราถ่ายภาพนิ่งตรงนี้ครับแม่ครูถ้าเราถ่ายภาพนิ่งตรงนี้นะฮะถ่ายภาพนิ่งตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นตรงโน้นเนาะตรงตรงปลายตรงปลายของดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็คือจะหันมายังไงก็ได้พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนแล้วก็คือสามารถที่จะปรับได้อะไรประมาณนี้เอียงมาด้านซ้ายด้านขวาอะไรเงี้ยคือแบบนี่คือนี่เป็นเป็นมุมถ่ายรูปเนาะถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายภาพให้เห็นท้องฟ้าแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับให้เห็นท้องฟ้าแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็คือแบบถ้ามาให้เห็นท้องฟ้าคือแบบให้เห็นน้ำด้วยแล้วก็คือยกโทรศัพท์ขึ้นไปแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้แล้วก็แล้วก็จะถ่ายภาพภาพนิ่งก็ได้อะไรเงี้ย ก็เฟื่องฟ้าสาวิตรีก็คือเป็นมีดอกที่ที่ที่ปลายยอดอย่างที่บอกนะเมื่อวานนะฮะท่านผู้ชม เนาะก็คือแบบเออก็เลยก็เลยจัดไม้ต้นนี้คือกระถางนี้ไว้ที่นี่เพราะว่าเออเวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็คือถ่าย เอ่อถ่ายรูปถ่ายภาพมาแบบนี้เลยเนาะเอ่อแบบนี้เลยครับก็จะเห็นแบบ ท้องฟ้าด้วยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้คือมุมถ่ายภาพนะครับอันนี้คือแนะนำมุมถ่ายภาพเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ งั้นก็ก็คือมาขออนุญาตลง ลงไลฟ์ที่ทางที่ตะวันออกครับกับอยู่อยู่อยู่กับอะไรนะอยู่กับเฟื่องฟ้าสาวิตรีเฟื่องเฟื่องฟ้าสาวิตรีต้นนี้แล้วก็ดอกนี้นะสีนี้นะฮะ สีบานเย็นนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือเอามาปลูกไว้ที่นี่นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณแม่ครูนะแล้วก็ขอบคุณ สาวไทยสะใภ้อเมริกาแล้วก็คุณเอ่ออะไรนะคุณรจนาง้อป่าด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อหลายท่านนะคุณอะไรนะ คุณยาอะไรเนี่ยคืออ่า ที่ขออภัยที่หลายๆคนที่เอ่ยนามไม่ถูกนะครับแล้วก็เอ่อที่รับชมอยู่ด้านนอกด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกเช้านะครับผมเช้านี้ที่สระบัวนะครับวันนี้ครับผมเอ่อจะพบกับ เดี๋ยวไว้พบกับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปนะครับผมว่าจะเช้านี้เราทุกๆเช้าเราจะไปที่ไหนอะไรประมาณนี้วันนี้ก็อย่างที่บอกครับที่ที่มาช้าเพราะว่า มีเสียงเพลงแว่วๆจากทาง ทางชุมชนมาอะไรเงี้ยก็เลยก็ต้องขึ้นขึ้นบ้านเปิดบ้านช้านิดนึงอะไรเงี้ยต้องขออภัยเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันในวันต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับผม